สวัสดีครับทุกคนเรามา ลงเสากันนะครับวันนี้มาดูวิธีการทำงานของพวกเราว่าเราทำกันอย่างไร นี่คนใต้เด็กสุราษฎร์ครับ เด็กสุราษฎร์เอง โอ้ทำงานอย่างขมักเขม้นครับ แข็งแรงทนทานรูปหล่อพ่อรวย สวัสดีครับผมพามาดูวิธีการทำงานของ พนักงานเสาเข็มบางปะอินนะครับ วิธีการลงเสา นี่คือผู้บังคับเครน คนขับนู้นจะหลอนๆหน่อย ออกแรงหน่อยครับออกแรงหน่อย ตอนนี้เปิดรับสมัครพนักงานขับรถสองตำแหน่งนะครับมีสามหกหนึ่งคันกับสามร้อยยี่สิบหนึ่งคันใครสนใจติดต่อเข้ามาในช่องทางนี้ได้ สวัสดีครับ
ไอ้ เอเอามากี่เม็ด